ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกนะคะ วันนี้จะพาไปเก็บผักในสวน เดี๋ยวตามไปดูนะคะ มาค่ะ ไปกันเลย มีตะกร้า ไปกับแมวด้วย เดี๋ยวพาไปเก็บผักกันนะคะ ไปเลยค่ะ เราเดินไปในสวน อ่า นี่ค่ะแอปเปิลต้นแอปเปิล วันนี้ลูกโตขึ้นมากแล้วค่ะเนี่ย เต็มเลยเห็นชัดเจนเลย วันนี้ เห็นไหมคะ ไปค่ะ เดี๋ยวจะพาไปสวนใหญ่ก่อน ดอกกุหลาบ เข้าอุโมงค์ก่อน ไปค่ะ นี่สวน ไปค่ะ อันที่ที่ดูแห้งแล้งนี่มีนะคะ นี่มันฝรั่ง จะได้ขุดแล้วค่ะ อาทิตย์หน้าก็คงจะขุดกันละ เดี๋ยวไปค่ะ ไปสวนนู้น ตามมาค่ะ เราจะไปดูมะเขือเทศก่อน ไปดูมะเขือเทศ นี่ค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศ ยังเขียวอยู่เลย ยังไม่ได้เวลา แล้วมีสลัด มะเขือเทศ แล้วถั่ว อันนี้ อันนี้แม่กำลังปลูกถั่ว ปลูกปลูกไปเมื่อเช้านี่เอง อันนี้ที่ปลูกก็เริ่มเก็บแล้วเนี่ย เก็บได้สองครั้งละ ถั่ว ก็มีถั่ว มีปลูกหอม นะคะ มาอีก อันนี้ก็เป็นซิกินี หรือกูเชต ที่นี่เรียกว่ากูเชต เห็นไหมคะ ลูกกำลังเล็กๆอยู่เลย แต่ก็เก็บกินกันแล้วค่ะ ลูกเล็กๆอย่างนี้จะอร่อย เอามาจิ้มน้ำพริกอร่อย แต่วันนี้เราจะไปเก็บอย่างอื่นกัน ค่ะ ไปอีกค่ะ ไปดูสวนนู้น นี่สวนคุณแม่ เห็นไหมคะ นี่ก็เป็นสวนหลังบ้าน อยู่ต้นไม้ใหญ่ เอออันนี้ก็เป็นในนั่น ต้นพุน โอ้แล้วพาไปดูลูกพุนค่ะ ตอนนี้กำลัง เต็มต้นเลย อันนี้ที่ฉันปลูกไว้ ก็เป็นเนอะไรนะ ถั่ว ถั่วลันเตา นี่ก็เก็บกินไปหลายรอบแล้วค่ะ ถั่วลันเตา เอามาผัด ผัดใส่น้ำมันหอย ใส่กุ้ง โอ้ นี่ก็พริก พริกกำลัง จะโต แล้วมีแตงกวา แล้วปลูกแตงกวาไว้ นะ อันนี้ทุกคนดูนะคะ อันนี้ก็เป็นคะน้ายักษ์ค่ะ ใหญ่มาก เป็นต้นคะน้าของฝรั่ง นี่ค่ะ นี่ก็พุน ต้นพุน พุนกำลังเต็มต้นเลย เห็นไหมคะ ให้ดูลูกชัดๆ ลูกพุน พุนเต็มต้นเลย ไปค่ะ ไปทางไหนดี ไปทางนี้ดีกว่า ทางนี้ดีกว่า อันนี้ก็เป็นโรงเรือน นี่ไว้ปลูก ผักสวนครัวไทย นู่นโรงเรือน ครัวฝรั่ง สวนฝรั่ง เห็นไหม ไอ้มะเขือแมว ครั้งก่อนจำชื่อไม่ได้เนี่ย มะเขือแมวกำลังแทงยอดเลย เดี๋ยวค่ะ ไปต่อ มุดก่อน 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 เวกเว่นนะ นี่ก็หอมค่ะ เป็นสมุนไพรใส่ลาบอร่อยเนี่ย ด้วยองุ่นค่ะ องุ่น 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 เดี๋ยวเข้าไปในสวนไทย ไปเก็บผัก เห็นไหม เนี่ยผักปังค่ะ โอ้ ว่าจะแกงละ เอามาต้มมาลวกจิ้มน้ำพริก ก็มีผักปังที่ปลูกไว้ ยังมีขมิ้น ผักชีฝรั่ง ผักชีลาว ผักชีอะไรเขาเรียกว่าอะไร มีไหมฮะ มีต้นตูน แล้วก็นี่เป็นใบนั่น ใบโซบะ ใบ เอ่อ ชิโช ชิโชนี่กินดีนะคะ อร่อยนะคะ ไปกินแก้มกับปลา คนญี่ปุ่นเขากินกับปลาดิบนะคะ ใบมันจะสวย อันนี้ก็ผัก ที่หว่านไว้ ก็ปลูกไปบ้างแล้วค่ะ เมื่อวานปลูกไปได้แค่นี้ ยังไม่หมด ไม่มีที่ เดี๋ยวจะทำที่ใหม่อีก รอคนมาถางหญ้าให้ นี่ค่ะ อันนี้ก็มีผักชี มีผักชีที่หว่านไว้ ไอ้ต้นมิวล่อง ต้นมิวล่อนขึ้นเอง ต้นมิวล่อน นี่ก็ผักบุ้ง ว่าวันนี้ว่าจะมาเก็บผักบุ้งเหมือนกัน แต่ว่าจะเก็บผักชีก่อนนะ เรามาเก็บผักชีกันก่อน เก็บผักชี เดี๋ยวเราดูนะคะว่าเราจะไปทำอะไรกินกันวันนี้ ผักชี ได้แล้วค่ะใส่ตะกร้าไป ผักชี โอ้อันนี้ ไม่เต็มไม่ผักบุ้งนี่เป็นผักบุ้งน้ำ ซื้อเม็ดมาทางอินเทอร์เน็ตลองดู ลองมาปลูกดูโอ้ขึ้น งามซะด้วยแต่ว่ามันชอบน้ำมาก ต้องรดน้ำทุกวัน เห็นไหมคะ เดี๋ยวค่ะไปต่อ ไปต่อข้างนี้ เดี๋ยวไปเอาตะไคร้ก่อน ไปเอาตะไคร้เออเนี่ยแวะแวะดูหน่อยแวะดูหน่อย แวะดูตรงนี้หน่อย มะเดื่อ เห็นไหมมะเดื่อ ลูกเต็มเลย แต่ยังไม่สุก ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้กินโอ้ประมาณ อู้อีก เกือบสองเดือนนะคะกว่ามันจะสุก นะ มะเดื่อ เดี๋ยวลงไปสวนข้างล่าง เปิดประตูก่อน เปิดประตู เปิดประตูก่อน อ๋อ มีกระไดลงไป ต้องดู ดูกระได แก่แล้ว เดี๋ยวจะล้ม อันนี้เป็นสวนหลังบ้าน สวนนี้ไม่ค่อยมีแต่ต้นไม้ใหญ่ เอาไว้ทำปุ๋ยหมัก ตรงนู้นก็เป็นปุ๋ยหมัก ตอนนี้ชอบมานั่งเล่นกันแต่นี้ข้างล่าง ว่าจะซื้อเปลมาอยู่ ซื้อเปลยวน อันนี้ก็ปลูกไว้ไม่กี่อย่างอ่ะนี่ก็มีมะเขือเทศ มะเขือเทศ มีสกินี หรือกูเชต อันนี้เก็บไปกินหลายรอบละ แต่ไม่ได้ถ่ายให้ดูตอนตอนที่มาเก็บ อันนี้มีลูกหนึ่ง ใหญ่เลย ยาวใหญ่เลย แล้วมีฟักทองมาปลูกรวมกันไปหมดเลย ให้ดูรอบๆ ให้ดูรอบๆบ้าน นะคะ แถวนี้นกมันชอบมาทำรังกันเยอะ มันจะมีต้นใหญ่ต้นไม้ใหญ่อยู่ต้นหนึ่ง มันจะมีนกไอ้นั่นมาเจาะรูนะได้ยินเสียงมันเจาะต้นไม้ปุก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 ไอ้นกหัวขวานใช่ มาทำรังอยู่ข้างในต้นไม้นั่นแหละ เห็นมันเจาะรูอยู่ทุกวัน เสียงดังโป๊ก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 ทุกวัน ไปค่ะแล้วขึ้นบ้าน ขึ้นไป แล้วไปตัดตะไคร้กัน ตัดตะไคร้ วันนี้ว่าจะทำ หมกปลา หรือคนทางเหนือว่าแอปป่า ที่จะไปตัด กล้วยไปตัดนะนะคะ ตัดใบกล้วย อันนี้ก็เป็นอีก ต้นหนึ่ง ต้นแอปเปิลอีกต้นหนึ่งที่บ้านเรา อยู่ ต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลอยู่ บุ้งชู เพื่อนบ้านสวัสดีกัน นี่ค่ะ ไก่ก็แอบอยู่ข้างนั้นนะคะ มีไก่แอบอยู่
On fait la tiens.
<laughs> Oui. <laughs> C'est quoi la le fleur et tout le rouge?
Les haricots.
Haricot quoi?
Rouge d'Espagne. Ça, ça vient peut-être du Mexique ou d'Amérique du Sud. Hein.
Ah d'accord.
C'est des grimpants, ils grimpent à deux mètres, deux mètres cinquante de haut.
Ah oui.
C'est pour ça que j'ai mis les bambous pour les.
C'est dire que c'est quoi ça le rouge?
Oui, c'est rouge.
C'est joli, hein?
Moi aussi, j'étais étonné.
Oui. Je, je vais aller voir si s'il fait qu'à haricot enfin. D'accord? <laughs> Ciao, bonne journée. พูดกันยาวไปหน่อย ถามเขาเขาปลูกถั่ว ถั่วอะไรไม่รู้ ดอกสีแดง เขาว่าถั่วมาจากสเปน เขาเป็นคนสเปนนะคะข้างบ้าน เออพ่อแม่เขาค่ะ อะค่ะ เรามาจะมาตัดอันนี้ค่ะ ค่ะ มาตัดกัน ก็เป็นต้นตูน แล้วก็จะมี ใบขมิ้น ที่เราจะตัดไปทำหมกวันนี้ ต้นมะนาวของดิฉัน ปีนี้ไม่มีลูก มีลูกเดียว หัวโด อันนี้มะลิ โอ้มะลิร่วงเต็มหมดเลย เนี่ยมะลิเมื่อวานก็เก็บไปบูชาพระ นี่ก็กฐิน อันนี้ค่ะ นี่ก็ตะไคร้ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะ เราจะตัดตะไคร้ ไปทำ หมกปลากัน นะคะ